ของเรา
ค่ะก็ ถึงคุณหมอเปรมสินี วันแรกเลยที่หนูได้อ่านบทว่าแบบมี cast character อะไรบ้างเนาะ หนูก็แบบอ่านไปเรื่อยๆแล้วหนูก็รู้สึกแบบเออสะดุดตากับบทนี้เพราะว่าพออ่านแล้วก็รู้สึกว่าเออเขามีอะไรที่คล้ายๆเราหลายๆอย่าง แต่ว่าตอนนั้นนะคะก็ไป cast แบบว่าไม่ได้คิดอะไรจริงๆเพราะว่าคิดว่าเออแบบไม่น่าใช่เราแบบว่ายังไงก็ไม่น่าได้แหละ แต่อยู่ๆด้วยอะไรก็ตาม มันสุดท้ายแล้วมันนำพาให้แบบว่าเออหนูได้มารู้จักกับคุณหมอเปรมสินี หมอเปรมอ่ะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างติด perfect แล้วก็ค่อนข้างเครียดกับชีวิตมากๆเรื่องเนี้ยหนูอะรู้สึกว่ามันค่อนข้างตรงกับตัวเราเพราะว่าหนูก็เป็นคนที่แบบเออแต่ก่อนก็แบบ เครียดติด perfect ติดแบบ คือทุกอย่างมันต้องแบบวางแผนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ระหว่างที่เราถ่ายไปเรื่อยๆอะ หนูก็รู้สึกว่าเออขอบคุณหมอเปรมที่ทำให้หนูได้เข้ามารู้จักกับ เจน่า รู้จักกับพี่เน่พี่มิวพี่พลอยแล้วก็อีกหลายๆคนเพราะว่าหนูรู้สึกว่า เออการรู้จักพวกเขาเหล่านั้นผ่านทางตัวละครอ่ะ มันทำให้ หนู ไม่ได้เกร็งแล้วก็ไม่ได้รีแลกซ์เหมือนแต่ก่อน ช่วงแรก แต่ว่า ด้วยอะไรก็ตามหนูรู้สึกว่าเออการที่ เราถ่ายทำเรามีทีมงานที่ดีเรามีเพื่อนที่ดีมันทำให้สุดท้ายแล้วอะ หนูกับหมอเปรมสินีอะสุดท้ายแล้วมันก็เหมือนรวมเป็นคนคนเดียวกันเหมือนเป็นตัวเราอีกเวอร์ชันหนึ่งเราไม่ต้องคิดเยอะว่าเราจะทำยังไงให้เป็นหมอเปรมเพราะว่าตอนนั้นหนูก็ต้องบอกตรงๆว่า หมอเปรมเป็นตัวละครในนิยายที่แฟนๆนิยายชอบมากแล้วทุกๆคนก็คาดหวัง หนูก็ต้องสารภาพเลยว่าหนูก็กลัว ว่าเฮ้ยเราจะสามารถ ทำแบบเราจะสามารถแงะหมอเปรมให้มีชีวิต ได้เหมือนกับที่แฟนๆทุกคนได้อ่านและจินตนาการภาพไว้หรือเปล่า หนูก็อยากทำให้หมอเปรมออกมามีชีวิตแบบที่ทุกคน อยากดู แล้ว แต่ว่าหลังจากที่หนูถ่ายทำไปเรื่อยๆค่ะหนูก็รู้สึกว่าเออเราก็มีเพื่อนเราก็มีพี่ๆเราก็มีทีมต่างๆคอยให้กำลังใจหนูก็เลยขอบคุณตัวละครตัวนี้ที่นำหนูมาเจอทุกคนเจอมิตรภาพที่ดีและที่สำคัญที่สุดก็คือ ทำให้หนูได้เจอกับทุกๆคนในนี้แฟนๆในนี้ค่ะซึ่งหนูก็รู้สึกว่าเออทุกคนอะเหมือนเป็นโลกใบใหม่ของหนูมากๆเลย ตอนนี้ก็ดำเนินมาถึงตอนจบแล้วเนาะ ก็ ขอให้หมอเปรมโชคดีนะ ต่อสู้มาทั้งชีวิตแล้วไม่ว่าจะกับพ่อแม่หรือว่า กับทุกอย่างเลย ต่อสู้กับตัวเอง ความ perfectionist การที่ถูกเลี้ยงดูมาอยู่ในกรอบ ทุกอย่างจนเกือบจะเสียคนรักไปเมื่อกี้ แต่สุดท้ายแล้ว หมอเปรมก็ได้อยู่กับแพทแล้วนะ แล้วก็เราก็จะรอดูหมอเปรมกับแพทมีความสุขต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะ